สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นสายเลาะอยู่แล้วนะครับผมเห็นฟาร์มวัวอยู่ข้างทางนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาสอบถามกับเจ้าของฟาร์มนะครับโอเคเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มสักหน่อยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ แนะนำตัวสักหน่อยครับ
อ่าผมโจ้ครับปัจจุบันก็รับราชการตำรวจอ่า
ข้าราชการด้วย
ราชการตำรวจครับอ่าเป็นชั้นชั้นผู้น้อยนะครับชั้นผู้น้อยก็
โอ้ครับผม
ประกอบอาชีพเสริม
ครับ
นะครับเล็กๆน้อยๆมีทำนา
ครับผม อืม
นะครับแล้วบริเวณแล้วก็เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริม
ขอพิกัดฟาร์มสักหน่อยครับ
เอ่ออยู่ หลังโตโยต้านะครับซอยเลียบคลอง บ้านแสลงพันธ์อยากพบก็มาพบกันได้
มาพบกันได้เลยใช่ไหม
ทุกมุมเลยครับพื้นที่เราเป็นพื้นที่เปิดแล้วก็เป็นจุดที่
นี่
เอ่อเข้าออกง่ายนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาเจอตลอดครับ
ครับผม ผมขอถามตรงๆเลยทำไมถึงยึดอาชีพการเลี้ยงวัว
ครับ เอ่อเลี้ยงวัวโดยหลักมันเป็นอาชีพเกษียณดีกว่าครับเป็นอาชีพพื้นฐานของครอบครัวเรา
ครับ อ๋อ
นะครับครอบครัวเราแล้วก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ร่ำรวยแต่ว่ายั่งยืน
ครับผมยั่งยืน
นะครับ ยั่งยืนครับยั่งยืนมันไม่ไม่อดไม่ไม่อดนะครับเกษตรไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัว
อืม ครับผม
ทำนานะครับโดยเป็นพื้นฐานของอาชีพของครอบครัวเดิมเราอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เหมาะกับ ภูมิภาคแล้วก็ทัศนียภาพแล้วก็เอ่อ location บ้านเราที่ตรงนี้ สี่หกตัวนี้สิบไร่ครับ
จัดการยังไงบ้าง
เอ่อจัดการโดยการ พื้นที่เลี้ยงวัวนะครับ
เดี๋ยวพามาดูหน่อยครับผม
เดิมเดิมทีเราเราตรงนี้เราจะเป็นที่ทำนา
ที่ทำนา
นะครับ ทำนาแต่ปรากฏว่า
ครับ
น้ำท่วมทุกปีนะครับ
อ๋อ
ไม่นาไม่ได้ผลนะครับนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เป็นเนินเนี่ยเราก็เป็นจุดเลี้ยงวัว
นาไม่ได้ผลเลย ครับ ตรงนี้เป็นเนินนะครับผม
เดิมเดิมทีนะครับเนี่ยเนิน
ครับ
ผมที่ไว้ปรากฏว่า
อืม
ทำนาไม่ได้ผลเลยเราเลยจัดบริหารจัดการใหม่ด้วยกัน เป็นที่ปลูกหญ้า
ครับผม
นะครับนี่คือที่พื้นที่ปลูกปลูกหญ้าแทน
อืม
ทำนาเดิมนะครับ
ครับ
ส่วนเราก็ไม่ทิ้งการทำนานะครับ
ไม่ทิ้งการทำนาเหมือนเดิม
ทำนาเราจะอยู่ฝั่งนี้
ทำนาจะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ
นี่ไหนนะ
ครับ อ่า
นะครับ เราจะแบ่งโซน นะครับ อันนี้คือเป็นโซนพื้นที่ทำนาของเรา
ครับ
นะครับ
ฝั่งนี้ทำนานะครับ
ใช่ครับทำนา
อ่า นี่
นะครับแล้วก็เราก็ล้อมรั้ว
ครับ
เรียบร้อยนะครับเพื่อ
ครับ
ป้องกันสัตว์เลี้ยงของเราออกไปรบกวนกินพืชผลของของเพื่อนบ้านเรา
ชาวบ้าน ครับผม
นะครับเราต้องมีการบริหารจัดการที่ไม่ให้ใครเดือดร้อนนะครับเราล้อมรั้วล้อมอ้อมหมดเลยนะครับ
อืม ครับผม
นี่นะครับ ตรงนั้นก็ ปลอดภัยนะครับปลอดภัยแต่ก็มีหลุดไปบ้างนะครับธรรมดาบางทีธรรมดาภาษาบัวน้อยนะครับก็แต่เพื่อนบ้านเข้าใจดีครับไม่มีอะไรก็ดูแลกันดี
ครับ ปลูกหญ้าอะไรไว้บ้างครับ
อ่าตรงนี้จะเป็น กินนี่ครับกินนี่
กินนี่
ครับ กินนี่
ครับผม
มันจะปลูกง่าย
จะปลูกง่าย
ใช่ครับปลูกง่ายแล้วก็คืออันนี้ก็เราโรยทิ้งไว้ตอนประมาณต้น ต้นหน้าฝนนะครับพอพอน้ำมาเขาก็
ครับผม
เอ่อ ออก
อืม
ออกมา ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ตัดสักรอบเลย
ครับผม อ๋อ เพิ่งปลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เราเพิ่งบริหารจัดการใหม่
โอ้โห ครับ
เพื่อป้องกันน้ำท่วมตรงนี้นะครับ
อืม โอเค
อ่ะ
พาไปดูวัวนะครับนี่ครับ
ได้ครับผม
อันนี้คือออกแบบเองใช่ไหมครับ
ออกแบบเอง
ออกแบบเอง
ออกแบบเองเดิมทีตัวนี้เป็นกระท่อม
อ๋อ ตรงนี้เป็นกระท่อม
ใช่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 
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราบ้านเราอยู่ใกล้แล้วกระท่อมก็มีไม่มีความจำเป็นก็เลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่อยู่ของเขาเลย
ครับ
ตัวนี้เราตั้งใจให้แดดมันส่อง
ครับ
เพื่อที่จะบางทีเราไม่ได้ออกเนี่ยให้เขาได้ได้สัมผัสแดดแต่ช่วงนี้หน้าฝนจะอาจจะเละนิดนึง
อืม ครับผม
แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งเขาเขาจะเขาจะอยู่ได้อย่างอย่างอย่างสบายเขาจะมานอนตักอาบแดดตรงเนี้ย
ครับผม
เป็นแนวคิดที่ไม่ไม่เหมือนใคร
นี่ <laughs> ผมชอบมากเลย นี่ครับผม ผมบังเอิญจริงๆนะครับ มาเจอตำรวจเลี้ยงวัวอีกแล้วนะครับ
ก็มันถือเป็นผมเชื่อว่าคนที่เลี้ยงเนี่ยก็เดิมทีก็มาจากครอบครัว
ครับ
เกษตรกรรม
ครับ
นะครับเกษตรกรเกษตรกรรมด้วยกันทั้งหมดก็เลยก็เลย
อ่า
พอถึงจุดจุดหนึ่งก็ไม่อาจจะทิ้งอาชีพเดิมได้นะครับ
นี่
อย่างอย่างคือมันก็ยั่งยืนด้วยเหมือนที่เคยบอกไป
คุณตำรวจเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับตรงเนี้ย
โอ้
โว้เลย
นานมากนานมาก
เลี้ยงมานานมากเลยใช่ไหม
ผมว่าน่าจะสิบสิบปีสิบปีแล้วพอนะ
โอ้โห
สิบสิบสิบกว่าปีแล้ว
เลี้ยงมาสิบกว่าปีนะครับ
เดิมทีเริ่มต้นจากวัวแค่แค่เอ่อสี่ตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ ออกลูก
อืม
มาแล้วก็ค่อยๆเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะผลิตของเขาเองนะครับเราไม่ได้มีการลงทุน
ครับ ครับผม
ไม่ได้อะไรมากครับ เริ่มต้นเริ่มต้นจากแค่สี่ตัวแล้วก็ หมุนเวียนไปเรื่อย
เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับ
เอ่อเดิมทีจะเป็นสายพันธุ์ของเอ่อตัวตัวเหลืองครับเป็น
อ๋อ ตัวเหลือง ฝั่งนู้นนะครับ
เป็นเล่มจะเป็นเล่มากตัวนี้
เป็นเลมันใช่ไหม อ๋อ นี่ครับผม
ใช่ครับอันนี้คือ ชุดแรกเลยตัวนี้
ตัวนี้เป็นชุดแรกเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อยู่ตั้งแต่ตอนตอนนั้นตอนมาเขาเป็นโรคอยู่ตัวนี้
ครับ
เป็นโรคตัวนี้น้อยอยู่
ครับผม
ตอนนี้หลายปีผ่านไปเขาก็
ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้ประมาณสี่ตัวละ
สี่ตัว
ครับสี่ตัวสี่ถึงห้าตัว
ปัจจุบันเลี้ยงยังไงบ้าง ให้ฟางให้อะไรยังไงบ้าง
ก็ ปัจจุบันนี้ก็คือตอนเช้าเราก็ไปปล่อย
ครับ
นะครับปล่อย ตามนี้แล้วก็
ครับผม
ฝั่งฝั่งที่เรากันไว้ทางนู้นแล้วก็แล้วก็หลังบ้าน
ครับ อืม
เราจะปล่อยจุดละสามวัน
จุดละสามวัน
โดยโดยประมาณโดยประมาณใช่ครับ
โดยประมาณใช่ไหม
เราผ่านไปสามวันอีกจุดหนึ่งมันก็หกวันละ
ครับผม
หญ้ามันก็ขึ้นอีกละแล้วก็วนไปที่นั่นต่อ
อ่า ครับ
จุดเราจะวนอย่างเงี้ย
อืม
พอตกเย็นเราก็จะปล่อยให้เขากินหญ้าเล็มหญ้าตามทางขอบทางเนี่ยครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งซึ่งก็เขาได้อิ่มทุกวัน
ครับ
อิ่มทุก
เพียงพอไหม
เพียงพอพอครับพอพอใช่ครับใช่ครับ
เพียงพอใช่ไหมครับ แล้วช่วงที่หน้าแล้งก่อนหน้านี้ล่ะครับ เป็นไงบ้าง
หน้าแล้งก็เออลำบากอยู่
ลำบากอยู่
ลำบากใช่ครับแต่เราก็มีฟาง
ครับผม
เรามีฟางเตรียมไว้นี่อันนี้เป็นโรงฟางเมื่อก่อนฟางเต็มอัดเต็มอยู่นี่แหละครับ
ครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับโรงฟางนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ครับ แต่ก็ใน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 ความที่เราโชคดีก็คือเรามีน้ำล้อมรอบ
ครับ ครับผม
เราก็ปลูกหญ้าปลูกหญ้าเอ่อฝั่งนี้คือหญ้านาย
ครับ
ที่เป็นสูงๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็สูบน้ำลดแล้วก็ตัดให้ให้ตัดให้เขากินผสมกับฟาง
อืม ครับ
อันนี้พูดถึงช่วงหน้าแล้ง
มีเวลาดูวัวไหมครับ
เวลามีไหมก็หลังเลิกงาน
หลังเลิกงาน
เช้าเช้าเนี่ยผมก็หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนส่งเสร็จก็กลับมาปล่อยวัวไปตามจุดที่เรา
โอ้ ขยันจริงครับ
mark ไว้
อืม
นะครับพอตกเย็นมาเอ่อห้าโมงนะครับมาถึงที่ห้าโมงก็ปล่อยจากจุดที่เรา
ครับ
mark ให้เขามาเล็มหญ้า
ครับผม
ก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งก็ให้เขาเข้ามา
สุดยอดเลย ครับผมอ๋อ
วิถีนี้เลย
วิธีนี้เลย
ใช่ใช่เราจะไม่เคยน้อยครั้งน้อยมากที่เราจะใส่อาหารเสริมนะครับ
ครับผม
เอ่ออาจจะมีหน้าแล้งอาจจะมีบ้างนะครับมีบ้างอาหารข้นอะไรพวกนี้เอามาผสมกับกับฟาง
อาจจะมีเสริมบ้าง ครับ
ให้ให้ให้สารอาหารเขาได้ได้มีครบ
ครับผม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทุกเดือนไม่ใช่สิทุกหกเดือนเราก็จะถ่ายพยาธิ
ครับ
แล้วก็บำรุงทุกหกเดือนจะมีรอบหกเดือนใช่ครับแล้วก็จะมีรอบของเอ่อวัคซีน
ทุกหกเดือนนะครับผม อ่า ครับ
อันนี้เราจะไม่ทิ้ง
อ่า
เราจะมีรอบดูแลเขาตลอด
เดี๋ยวขอคุยเรื่องวัวสักหน่อยนะครับผม
ได้
ตอนนี้วัวกี่ตัวแล้วนะคุณตำรวจ
ตอนนี้โอ้จำไม่ได้เลยยังไม่นับเลย
จำไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้นับเนาะ
ใช่
ครับผม
สามหกเก้าสิบสิบสองสิบสามตัว
ส่วนใหญ่จะเป็นชาโรเล่เนาะ
ใช่ใส่เป็นเล่ครับ
บาร์มันบีฟ
ครับมันบีบ
อ่า นี่ครับผม
แล้วก็วัวพื้นบ้านอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
อ่าพื้นบ้านที่กระโดนแท้ๆ
กระโดนแท้ๆอยู่ฝั่งนู้น
ตัวนี้ นี่นี่นี่ตัวตัวนี้ครับ
ตัวขาวเนาะครับเนาะ
ตัวขาวน้อยครับใช่
เห็นคุณตำรวจบอกว่าไม่ได้ยึดที่วัวสวยงามเลย
ใช่ใช่ใช่เรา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 เน้นเน้นเอ่อความสมบูรณ์
อ๋อ ความสมบูรณ์
ของของวัวเขาแล้วก็สายพันธุ์ก็ไม่ใช่ว่าเราจะจะทิ้งไปเลยแล้วก็มีมาพัฒนา
ครับ อืม
ตามตาม step ของเขา
ครับ
นะครับซึ่งบางทีด้วยวัวเราขนาดเนี้ยเราจะมาพัฒนาให้มันใหญ่เลยก็เขาจะลำบากในการคลอดในการแล้วก็เอาแค่ธรรมดาเอาเอาที่มันสายพันธุ์เขาได้
อ่า ทำไมถึงต้องเน้นรุ่นประมาณนี้ครับ
ครับ
ซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ใช่ใช่ซื้อง่ายขายคล่องครับราคาไม่สูงราคาไม่สูงใช่ครับ
นี่ ราคาไม่สูง เวลาเราขายเราสบายใจไหมหรือว่ายังไง
สบายใจใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ต้องพูดเยอะ
นี่ครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลย
ใช่ไม่ต้องพูดเยอะ
ถึงเวลาขายก็ขายเลย
ก็ขายได้ใช่
นี่ครับผม
นั่นแหละ
แนวคิดดีมากเลยอะขอถามมุมมองของคุณตำรวจหน่อยว่าการเลี้ยงวัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตัวนี้แหละครับตอนนี้ก็สำหรับเราตัวผมเองนะพื้นที่ตรงนี้ก็สำหรับหน้านี้ก็ไม่ลำบากเพราะเราได้มีการบริหารจัดการพื้นที่ไว้รองรับกับช่วงฤดูทำนา
ครับ ครับ
นะครับที่เราไม่สามารถที่จะปล่อยทุ่งได้เหมือนเหมือนช่วงหน้าแล้งทั่วไป
ครับ
เราจัดการได้แต่ก็เข้าใจอยู่หลายท่านเอ่อที่ลำบากก็เยอะอยู่นะครับเห็นขับรถมา
อืม คนยาก
ขนหญ้ามาตัดหญ้าแถวตามถนนก็ก็โอเค
ครับผม ผมเข้าใจเลย
นะครับแต่ที่เราลำบากที่สุดตอนนี้คือด่านที่สุดก็คือเรื่องของราคาวัว
อืม ครับ
นะครับซึ่งตกต่ำมาก
ตกตามจริง
ตกต่ำมากซึ่งเราก็ ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนนะครับทนทนก็ทนทำต่อไปคือทำทำอะไรไม่ได้
อืม ครับ ทนทำต่อไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ก็ทำด้วยใจรักแต่เราก็โชคดีคือเราไม่ลำบากเหมือนที่ผมผมได้กล่าวไว้ตอนแรกนะครับไม่ไม่ไม่เหนื่อยไม่ต้องลงทุน
ครับผม ครับ อืม
ด้วยแรงเงินเราลงทุนด้วยแค่แรงกายในช่วงเวลาที่เราว่างครับ
ครับ เต็มที่เลี้ยงได้กี่ตัวครับ
เต็มที่ใช่ไหมผมเคยทำสูงสุดได้สิบหกตัว
สิบหกตัว
ใช่ครับสิบหกตัวทีนี้พอสิบหกตัวเนี่ยมันมันลำบากตอนตอนหน้าแล้ง
อืม ครับผม
นะครับหน้าแล้งคือเขาเขาไม่อิ่ม
เขาไม่อิ่ม
ด้วยปริมาณมันเยอะ
ครับ
มันเยอะแล้วเขาไม่อิ่มแล้วก็ มันมันมันแย่งกันแล้วมันเกิดการสู้กันพูดง่ายๆเขาเขาจะดันกันจะขวิดกันก็เลยสงสารก็เลยระบายไปบ้างนะครับตอนนี้ก็เหลือเหลือเท่าที่เห็นนะครับห้องมันก็จะดูดู
ครับผม ครับ
ดูโล่งหน่อยครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ตำรวจให้กำลังใจกับคนเลี้ยงวัวหน่อยครับผม
อ่าก็ให้กำลังใจกันนะครับคนเลี้ยงวัวแล้วก็เอ่อดูแลกันปรึกษากันมีอะไรก็ส่งข่าวกัน
ส่งข่าวกัน
ส่งข่าวกันนะครับ
นี่
ก็อยากฝาก ถึง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของราคา
ครับ
เนื้อสัตว์นะครับราคาสัตว์เลี้ยงของของชาวบ้านของเกษตรกรจริงๆเนี่ยอยากให้มาดูแล
อืม
อยากให้มามองกันนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ถือว่าผมเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกันครับผมคือลำบากมาก
อืม
ลำบากมากในเรื่องของราคา
ครับ
นะครับราคาราคาตกต่ำราคามันทุกคนอึดอัดแต่ก็จำเป็นต้องทำต่อนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะฝากให้มาดู
ครับผม
ช่วยพยุงราคาหรือช่วยให้มันดูดีขึ้นให้เกษตรกรเลี้ยงวัวจะได้มีมีชีวิตชีวาได้มี
กำลังใจ
กำลังใจแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับโอเคครับ
ครับผมโอ้โห สุดท้ายสักข้อหัวใจหลักของการเลี้ยงวัวคืออะไรครับ คุณตำรวจ
หัวใจรักการเลี้ยงวัวก็คือ ใจรัก
ใจรัก
นะครับอันดับแรกคือต้องมีใจก่อน
นี่
ถ้าไม่มีใจ เจอความเหนื่อยเจออุปสรรคเจอปัญหาเนี่ย
อืม
นิดเดียวเราท้อเนี่ยเราก็จะเสียไปเลย
ครับผม
เราจะไปต่อไม่ได้นะครับอย่างผมเองเจอปัญหามาเยอะวัวแท้งก็มีวัวป่วยก็เยอะ
อ่า ครับ
ถึงขนาดจะต้องเอาหญ้าไปป้อนมันในปากก็ก็เคยมาแล้วซึ่ง ทุกอย่างเหมือนที่บอกคือเราทำด้วยใจใจรัก
ครับผม
ต้องการที่จะ ดูแลเขานะครับเพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจของเรา
ผมเชื่อว่าคุณตำรวจน่าจะเห็นมือใหม่ที่ล้มเลิกไปเยอะแล้วใช่ไหมปีนี้
อ่าใช่ เยอะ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 มาก
เนื่องจากอะไรครับคุณตำรวจ
ปัจจัยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็เรื่องของ อันดับแรกเลยที่ผมคิดนะเรื่องของราคาล่ะ
ราคาเลย
พอราคาไม่ได้สอง พื้นฐานของ ของเอ่อวัตถุดิบนะครับไม่เพียงพออาจจะ
อืม ครับผม
พื้นที่การเลี้ยงหญ้าแล้วก็เรื่องของอาหารเสริมหรือหรือทุนที่ต้องใช้
ครับผม
น่าจะไม่คุ้มกับราคาที่มันเป็นณปัจจุบันนะครับน่าจะเป็นสาเหตุหลักส่วนนี้ด้วยนะครับ
อ่า โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่สละเวลาให้สัมภาษณ์ครับ
ได้ครับโอเคครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ